สวัสดีจ้าทุกคน มาเด้อจ้า มากินมาม่ากับยายโหลด วันนี้ยายโหลดกิน ยำมาม่าจ้ะ รสชาติแซ่บแซ่บจ้ะ วันนี้ยายโหลดตื่นแต่เช้าจะไปทำงาน แต่ก่อนไปทำงานยายโหลด ต้องลองท้องก่อนจ้ะ กินยำแต่เช้าเลยจ้ะ ยำมาม่า ยำมาม่าสูตรคนไกลบ้านจ้ะ ยำมาม่ายายโหลดยายโหลดจะใส่ น้ำยำแบบสำเร็จรูปจ้ะ ยายโหลดซื้อมาจากเมืองไทย ยายโหลดก็จะใส่ไข่ไปด้วย ยำมาม่าจะมีไข่จ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ ยายโหลดอยู่เมืองนอกแต่ยายโหลดชอบกินอาหารไทยๆจ้ะ ยายโหลดไม่ค่อยชอบอาหารฝรั่งเท่าไหร่ กินได้ แต่ว่านานๆจะกินที อยู่เมืองนอกหิวแต่อาหารไทย ทำกินเองก็ไม่เป็น ตอนยายโหลดมาเมืองนอกใหม่ๆยายโหลดทำอาหารไทยไม่เป็น ยายโหลดก็จะหัดทำจ้ะ ทำผิดทำถูก กินได้เบิ่ง กินไม่ได้เบิ่ง ถ้ากินไม่ได้ยายโหลดก็เททิ้งเลยจ้ะ ทุกวันนี่ถ้ายายโหลดทำอาหาร ถ้ากินไม่ได้ยายโหลดก็เททิ้งเหมือนเดิมจ้ะ ทำไม่เป็น วันนี้ยายโรสจะมาเล่าเรื่อง เพื่อนๆทางเมืองไทยจ้ะ นานๆได้เจอกัน เขาก็เลยถามยายโรสมาว่า ยายโรสแกทำ แกทำงานอะไรอยู่เมืองนอก เห็นแกลงคลิปทำงานทำงาน พอดีเขาดูยายโรสใน YouTube มาจ้ะ เขาก็เลยถามยายโรสมาทาง เฟซบุ๊ก ปัจจุบันยายโรสทำหลายจ็อบจ้ะ ยายโรสทำงานพาร์ทไทม์ ทำงานพิเศษ ทำหลายที่ไม่รู้จะเริ่มงานไหนดี แต่ว่ายายโรสทำถูกงานยายโรสเสียภาษีจ้ะ ภาษีเยอรมันแพงแพงจ้ะ กับเมืองไทยบางทียายโรสทำงานยายโรสก็ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยยายโรสเปิดร้านทำผม ยายโรสก็จะเสียภาษีเป็นปี ปีนึงก็ไม่แพง ถ้าอยู่เมืองนอก ถ้าแต่งงานแล้วเสียภาษีเบอร์ห้ามันจะมีเบอร์ให้เลือกจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ยายโรสเสียเบอร์ห้า ภาษีคนแต่งงาน ยายโรสก็จะจ่ายพวกภาษีประกันสังคมอะไรแล้วแต่จ้ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยจ้ะ เพอเพอเดือนหนึ่งเหลือสี่ห้าร้อย ยายโรสเลยต้องรับหลายจ็อบ มันอยากเสียภาษีดีนักทำมันทุกอย่าง แต่ว่างานของยายโรสเสียภาษีจ้ะ ทุกงาน ที่ทำงานยายโรส เพื่อนยายโรส แต่งงานแต่เขาเสียภาษีเบอร์สามคนละเบอร์ก็ยายโรส แต่ว่าเงินเดือนเขาเท่ายายโรสเลยจ้ะ เสียภาษีคนละเบอร์ แต่ว่าเงินเดือนเท่ากัน เพราะว่าของเขาหักหน่อยแต่ของยายโรสหักเยอะ ชีวิตเมืองนอกจ้ะ บ้านเช่าเขาซื้อ บางคนบอกอยู่เมืองนอกคือจะรวยคือจะสบาย นานาจิตตังจ้ะ ยายโรสว่า แต่สำหรับยายโรสยายโรสว่าชีวิตดีดีในเมืองนอกจ้ะ คนเราไม่ต้องคิดอะไรมาก กินง่ายอยู่สบาย อยู่กันไหนๆก็มีความสุขจ้ะ อยู่เมืองนอก ทำแต่งานวันๆก็ไม่ได้ใช้เงิน แต่คนเมืองนอกเขาจะใช้เงินตอนเขาไปเที่ยวจ้ะ ปีหนึ่งเขาจะมีพักร้อนที่สองที่ เงินที่เขาเก็บมาทั้งปีเขาก็เอาไปเที่ยว อย่างพ่อบ้านเยอรมันเนี่ย ถามยายโรสว่าเก็บเงินไว้ทำไมมากมาย พ่อบ้านเยอรมันชอบเที่ยวจ้ะ ยายโรสก็บอกว่าก็เก็บไว้ให้เธอเที่ยวนั่นแหละ คันจะซื้อกินยายโรสก็กลัวอ้วนจ้ะ ยายโรสเป็นโรคจิต ยายโรสกลัวที่สุดคือกลัวอ้วน ยายโรสคุยหลายเรื่องจ้ะ คิดอะไรได้ก็พูด ไม่ต้องมีสคริปต์ เหมือนชีวิตยายโรสฟรีสไตล์อยากทำอะไรก็ทำ พ่อบ้านเยอรมันไม่เคยบ่นจ้ะ แต่ว่าทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาสิ บ่นตั้งแต่เช้ายันเย็นยังไม่เลิกเลยจ้ะ เขาก็ไม่บ่นหรอกจ้ะ เขาก็สอน ยายโรสอายุจนป่านนี้แล้ว พ่อบ้านเยอรมันก็ยังสอนอยู่จ้ะ บางทีคนเราก็มีผิดพลาดกันมั่ง วันนี้ยำแซ่บแซ่บจ้ะ ยายโรสกินไปตั้งเยอะ ไม่รู้มันจะอ้วนไหมเนี่ย ใครที่เข้ามาดูช่องยายโรสฝากกดติดตามช่องยายโรสด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยายโรส ถ้าชอบคลิปยายโรสดีไม่ดี ก็ฝากคอมเมนต์มาเลยจ้ะ ยายโรสจะได้ปรับปรุง ยายโรสเป็นมือใหม่จ้ะ ทำเล่นๆ ทำไปหัดไปเรียนไปจ้ะ เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง อีกหน่อยเดี๋ยวก็เก่งจ้ะ ให้กำลังใจตัวเอง คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ฝากกดติดตามช่องยายโรสด้วยนะจ้ะ บ๊ายบาย